ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ค่ะเมื่อวานทำคลิปผ้าไหมมือสองค่ะวันนี้เจอกันเป็นผ้าไหมใหม่ค่ะ คุณแม่สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้ค่ะเพราะว่าบางท่านก็ไม่ชอบผ้ามือสองนะคะบางท่านก็ชอบผ้าใหม่นะคะคุณแม่มีตัวเลือกค่ะ ค่ะเลือกเลยค่ะคุณแม่ว่ามีผ้าใหม่วันนี้เป็นราคาพิเศษค่ะ 1,650 บาทนะคะร้อยดาวยอดที่ติดอันดับมาตลอดค่ะเป็นลายร้อยดาวค่ะ 1,650 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,650 บาทจ้า ค่ะร้อยดาวค่ะเจอจรัสอยู่บนท้องฟ้ามาแจ่มจ้าในบนผ้าถุงค่ะ คือว่าเรียกว่าลายร้อยดาวเชิงล่างเชิงบนเสริมทรัพย์เสริมบารมีเสริมมงคลด้วยลายบายสีค่ะ ผืนผ้าเป็นสีแดงเม็ดมะขามนะคะ ค่ะผ้าสามตะกอทอมือค่ะผืนผ้าเป็นสีแดงเม็ดมะขามนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ 1,650 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,650 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,650 บาทจ้า ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะอันนี้ผืนเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะงานนี้งานไหมบ้านนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะท่านชอบงานไหมบ้านก็โทรทักคุณแม่ได้ค่ะรหัส9ค่ะ ผืนผ้าเป็นสีเม็ดมะขามเหมือนเดิมนะคะแดงเม็ดมะขามค่ะเขาเรียกว่าหมี่โอบค่ะไม่ใช่หมี่แต้มนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,650 บาทเป็นรอบพิเศษโปรโมชั่นค่ะ 1,650 บาทนะคะค่ะสวยตลอดกาลค่ะงามตลอดปีค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะผืนนี้ค่ะเป็นงานไหมบ้านนะคะ ค่ะคุณแม่สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันกับผ้าไหมมือสองนะคะถ้าถ่ายคลิปแล้วคุณแม่ก็เดินทางไปหาผ้ามือสองค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,650 บาทจ้า ผืนนี้งานไหมบ้านห้างตำห้างเคี้ยค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะลายดอกแก้วค่ะลายเก่าลายโบราณนะคะ 1,650 บาทโปรโมชั่นค่ะ ค่ะคุณแม่ต้องโปรโมชั่นตลอดนะคะรอบโปรโมชั่นค่ะ ค่ะสวยค่ะตัวนี้ก็ เป็น มันจะไม่เหมือนกันนะคะลายร้อยดาวนะคะอันนี้เป็นหน้านางค่ะแล้วก็มีเชิงล่างเชิงบนเป็นบริวารช้างน้อยตามมาค่ะผืนนี้ค่ะ ค่ะผืนก่อนไม่มีช้างน้อยนะคะผืนนี้มีช้างน้อยค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะคุณแม่ให้ add ไลน์นะคะ ค่ะอยากเห็นภาพผ้าค่ะอยากเห็นภาพผ้าที่เราทักมาค่ะภาพนิ่งนะคะ คุณแม่ส่งทางไลน์ให้ดูค่ะ ค่ะคุณแม่ส่งทางไลน์ให้ดูนะคะถ้าดูภาพรวมติดตามคุณแม่ทางช่อง YouTube นะคะ ค่ะดูภาพรวมค่ะให้ติดตามคุณแม่ทางช่อง YouTube ค่ะ ค่ะนี่ค่ะเป็นผ้าไหมสวยค่ะ ค่ะลายร้อยดาวค่ะยอดที่ติดอันดับมาตลอดนะคะร้อยดาวค่ะเชิงล่างเชิงบนก็เป็นบริวารช้างน้อยตามมาค่ะ 1,650 บาทค่ะ ค่ะหน้านางแบบนี้ก็มีนะคะทำมาใหม่นะคะก็เรียกว่า โอ้ยภาษาเขมรเรียกยากค่ะ ค่ะเป็นภาษาเขมรนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,650 รอบโปรโมชั่นค่ะ ค่ะร้อยดาวค่ะ ค่ะผืนนี้มีเชิงล่างเชิงบนก็บริวารช้างน้อยนะคะ ค่ะเสริมทรัพย์เสริมสิริเสริมมงคลให้กับตัวท่านค่ะ ค่ะยอดที่ติดระดับมาตลอดร้อยดาวค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นผ้าไหมบ้านนะคะ ค่ะสวยค่ะเป็นสีชมพูนะคะหวานแหววค่ะ 1,650 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืน 1,650 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,650 บาทค่ะ สวยตลอดการงานตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,650 บาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ 1,650 บาทค่ะ ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะท่านไหนยังไม่ได้ add ไลน์ ค่ะกับคุณแม่นะคะ ID ไลน์ของคุณแม่เป็นเบอร์โทรนะคะ ค่ะ add ไลน์เข้ามาค่ะคุณแม่ก็จะ ส่งภาพนิ่งให้ดูค่ะว่าท่านทักมาผืนนี้มันตรงปกกันไหมค่ะ ค่ะเราเห็นการซื้อเห็นการซื้อการซื้อการขายค่ะเห็นกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ค่ะตรงปกกันโอเคกันคุณแม่ก็ส่งหมายเลขบัญชีให้ท่านค่ะ 1,650 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะมักผืนไหนชอบผืนไหนก็โทรทักนะคะ รอบโปรโมชั่น 1,660 1,650 บาทค่ะ รอบโปรโมชั่นนะคะ 1,650 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะผ้าสามตะกอทอมือค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,650 บาทนะคะผืนผ้าเป็นสีแดงเม็ดมะขามค่ะ แต่มัดไหมเขียวค่ะมัดไหมเหลือง ค่ะลงแดงแล้วก็มีเขียวล้อมด้วยค่ะ ค่ะมองดูตามภาพนะคะ ค่ะท่านชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ 1,650 บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,650 บาทจ้า ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นสีชมพูค่ะ โดดเด่นนะคะ ค่ะชมพูค่ะ เป็น เขาเรียกว่าขอก้นหอยล้อมดอกลาวดีเป็นชมพูหวานแหววนะคะ 1,650 บาทรอบโปรพิเศษโปรโมชั่นพิเศษค่ะ 1,650 บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอทอมือค่ะ 1,650 บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,650 บาท สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ช้างน้อยบริวารช้างน้อยตามมาค่ะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีชมพูนะคะ โดดเด่นมากค่ะ ชมพูนะคะ หวานแหววค่ะ ค่ะ ขอก้นหอยล้อมดอกลาวดีค่ะ ค่ะ สวยโดดเด่นมากค่ะ 1,650 บาทนะคะ ค่ะ โทรทักคุณแม่ได้ค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ นี่ขอก้นหอยเหมือนกันนะคะ ผืนผ้าผืนนี้เป็นสี ค่ะ ผืนผ้าผืนนี้เป็น สีน้ำตาลค่ะ ค่ะ ผืนผ้าเป็นสีน้ำตาลนะคะ ขอก้นหอยล้อมดอกชบาค่ะ หรือดอกอะไรนะคะ คุณแม่ก็ ค่ะ เพราะว่าการมัดหมี่เขาจะเสริมเติมแต่งเอาได้ค่ะ การมัดหมี่นะคะ แม่บ้านออกแบบเสริมเติมแต่งได้ค่ะ การมัดหมี่ค่ะ ไม่ใช่ว่าจะมัดแต่ลายเดียวค่ะ นักไอ ค่ะ เพราะว่านักมัดหมี่ค่ะ วิชาค่ะ เขาจะเสริมเติมแต่งเอาได้ค่ะ เก็บตกจากพื้นนี้ไปใส่พื้นนั้นค่ะ มันก็สวยดูดีนะคะ ค่ะ ผืนผ้าเป็นสีน้ำตาลนะคะ ค่ะ เป็นขอก้นหอยล้อมดอกลาวดีเหมือนกันนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,650 บาทรอบโปรโมชั่นค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ 1,650 บาทจ้า ค่ะ ผืนผ้าเป็นสีน้ำตาลนะคะ ค่ะ ชอบค่ะ คนแก่ชอบนะคะ ค่ะ คนเฒ่าคนแก่ค่ะ ซื้อไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ค่ะ ไปเป็นของขวัญให้กับปู่ย่าตายายของเรานะคะ แล้วก็ไปเป็นของขวัญให้กับเพื่อนสนิทมิตรแท้ค่ะ แล้วก็ ท่านอาจารย์ท่านเกษียณอย่างนี้ค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาก็ เอาของชำร่วยไปให้เป็นผ้าไหมค่ะ โดดเด่นมากค่ะ สวยมากค่ะ ประเสริฐเลิศล้ำค่ะ ถ้าเป็น ค่ะของขวัญให้กับ ไอ ครูบาอาจารย์ของเรานะคะ ท่านเกษียณนะคะ ค่ะ ไปให้เป็นของขวัญในวันเกษียณได้ค่ะ สวยมากค่ะ 1,650 บาทค่ะ คุณแม่ถ่ายคลิปข้างล่าง มีเสียงเต็มเลยค่ะ บนต้นไม้ของคุณแม่หน้าบ้านค่ะ แต่หลังๆมามันแดดส่องคุณแม่ก็เลย ย้ายมาถ่ายคลิปข้างบนค่ะก็นกก็ตามมาด้วยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องขอบคุณมากค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจคุณแม่นะคะ ค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่มาตลอดนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ